ออกในทางเลยครับ
นี่ล่ะ
ขาลายครับ
สิ่งที่เราตามหาพี่น้อง
ขาลายขาลาย
ขาไล่จ้ะ
กำลังตุ่มงามๆเลย นี่เป็นเงาเลยครับอุ้ย
อืม
แกงแสบด้วยครับเห็ดชนิดนี้
แกงแสบแกงหวานเนาะ
ใส่นี่แห้งแตกแสบครับนี่
แม่น
เขาดงเลยครับกำลังงามๆเลย
โถเขาด้งแล้วจ้ะพี่น้อง
สามสี่จุ่มน้อยๆครับ
บ่ทันเห็นหมูใหญ่เนาะตัวพี่
เดี๋ยวก็อุ่นนี่ก็แม่นต้น อู้นั่น
<laughs> บ่เป็นหยัง
เกือบ เกือบนั่งเหยียบ อีกจุ่มหนึงครับ อย่างว่าข้าวหนึ่งประมาณเห็ดปวกเสยพี่น้องปวกข้าวดอปวกข้าวดอปวกน้ำแกงนะครับนี่
แม่น เก็บ เก็บเห็ดผึ่ง มาเรื่อยๆย่างมาพอเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
หมูใหญ่เติบอยู่ครับ
แม่น
โอ้ยมันมีหอดอันข้าวดงน้อยมาแกม อุ้ยดอกของพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลยครับ
ดอกบักใหญ่เลย อุ้ยขา อืม
สุดยอดเลยดอกบักใหญ่เลย
งาม
กำลังงาม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู้ผู้ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องเขาโคกเขาไป วันนี้พาพี่น้องเดินทางไกลเด้อครับ มาวันจรัส
มาบ้านจรัสจ้ะพี่น้อง
อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เนาะครับ
แม่นจ้ะ
มาเลาะบังเฮ็ดเผิง ลุ่นไป ชมไปลุ่นน้ำกันครับว่าตะเพ็งกระยาดสิมานบ่มื้อนี้
แม่นจ้ะ
ไปครับ ลุยกันเลยครับ เฮ็ดเผิงเขากำพี่น้อง
มันกำลังจุ่มออกเนาะ
มันเป็นสิหมูใหญ่บ่ เป็นหกเจ็ดดอกครับ
จุ่มนี่
ตุ่มกำลังงามเลยครับ
กำลังงามเนาะ
สองเฮียงกันเลยครับ
สองสาม
สองสาม ตุ่มกำลังค้ำระดอกเลยครับ ดอกบานเพิ่น อู้ตุ่มหนึ่งเลยเนาะ นี่ก็สองจุ่มน้อยๆครับ ดอกใหญ่เพิ่นสองดอกตัวนี้งามๆเลยครับ
อืม
นี่ดอกที่สาม จุ่มกำลังงามเลยครับ
จุ่มใหญ่จุ่มงามเนาะ
นี่ยำมาหมองนี้เป็นจุ่มเลยครับบัดนี้
ออกเป็นหมูเลยเนาะ
เป็นจุ่มกำลังงามๆเลยครับหมองนี้ จุ่มงามๆขาวล้วนเลยครับ
นี่ดอกนี้เอาดอกนี้ก่อน
นี่อยู่ใต้มือเดี๋ยวเก็บไว้ทันหมดอยู่นี่
มันกำลังออกเนาะพี่น้อง
พุ่นจุ่มหน่อยนึง
ใส่
พุ่นพุ่นพุ่น
นี่ อุ้ยเห็ดดอกดำ
โอ้ สอง นี่ก็สองนี่ก็สอง
ขาเพิ่นนี่เนาะ
ครับวันดี
อุ้ยเท้า เห็นบ่อ้อพี่น้อง มันคือดำแต่
ตุ่มกำลังขึ้นไหมครับ ดอกไงเพิ่นครับ โอ้ยถัดมาอีกหน่อยหนึงบานครับทั้งพี่
แม่ปูเพิ่นเนาะ
ดอกบานไงเลย
เบิ่งพี่น้อง
บานพาวเวอร์
อืม
ตรงนี้ทั้งตุ่มทั้งบานครับ มาหอดทั้งพี่ฝนตกแห้งเด้อครับอยู่ป่าบ้านจรัด
เขามาฝนตกเนาะ
ฝนตกแห้ง ตกแห้งมาตั้งแต่ ในตัวอำเภอสังขะอุ่นครับ ทั้งพี่สี่หาดอกครับ
ตั้งที่เพิ่นบ้านมาล่ะเนาะ
แม่โปคนที่นี่ทั้งนี้
อืม
เขาเห็นหางมันก่อนจุ่ม
แม่น
ดอกเป็นหมู่ใหญ่เนาะครับ
มาพี่เฮ้ย มาเบิ่งดอกเห็ดสิ อันนี้ก็มันได้
ดงครับ
ไปแล้ว ดอกดุ้งดอกหนึ่งเนาะจ้ะ อื้อ ขาเพิ่นถึง
ข้ามแดงครับ กำลังเปิดงามเลย สอง
อืม
สองครับหนึ่งสอง
นี่สามจุ่มหน่อยๆแต่บ่เอาเพิ่นดอก
สามหน่อยเอาหน่อยหน่อยว้าว
ให้เพิ่น ใหญ่
อย่างว่าเข้าหนึ่งประมาณเห็ดปวกเสยพี่น้องปวกเข้าดอปวกเข้าดอปวกน้ำแกงนะครับนี่
แม่น เก็บ เก็บเห็ดผึ่ง มาเรื่อยๆย่างมาพอเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
หมูใหญ่เติบอยู่ครับ
แม่น
โอ้มันมีฮอตอันเขาดงน้อยมาแกมสองดอกเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เขาดงน้อยเพิ่นมาเกิดอยู่น้ำ เห็ดปวก อ่ะ เลยหยาด
งัดเลยเด้อ แข็งเนาะ
คิดว่าสิได้งัดเห็ดปวกอีกพี่น้อง
เดือนพฤศจิกา
มางัดเห็ดปวก
ว่าแต่สิเศร้าออกอ่ะ
มางัดเห็ดปวกอยู่บ้านจรัสเสยพี่น้อง
คือจังแข็งแท้
หากไม้หากไม้
ตั้งผิดก่อน เข็งหักใหม่เนาะ
ถือว่าหมาเนี่ยมาได้งัดเห็ดปวกบ่ธรรมดา <laughs> ความหมานความหมาน มาครับความหมานล่ะครับเสา
โอ้ยอย่าว่าสาเด้อพี่น้อง หัก ใหม่หลาย เข่ง
ใหม่เพิ่นแน่น
ผ้าเนียน
เขาดงเขาดงน้อยเด่น เขาดงน้อยอีกดอกนึงครับ
เอาขอดงก่อนก่อนเอาเห็ดปวกพี่เห็ดปวกพี่น้อง
ฟังแต่เสียงรถพี่น้องหากใหม่
อุ้ยขา สุดยอดอีกแล้วนะคะ
หนึ่งสาม
หมู่เดียวกันเนี่ยเนาะ
มัน
โอ้ยแข็ง
มันเดียวกันมันใหญ่
แม่น
เป็นบอกหมูใหญ่ ดอกน้อยจงไว้มืออื่น
มันกำลังออกเนาะ โอ้ย หักใหม่ร้ายพี่น้อง อู้จะขา อู้
ขายาวคือกัน
อืม
ขายาวขาอ้วนมั้ย น้ำใบน้ำดอกหนึ่ง
อืม อืม
เฮ็ดสิทาโพยิงแรงบ่ก็จังสิหมด
เนาะ
มาเขาดงแล้วครับกำลังงามๆเลย
โถเขาด้งแล้วจ้ะพี่น้อง
สามสี่จุ่มน้อยๆครับ
บ่ทันเห็นหมูใหญ่เนาะตัวพี่
เดี๋ยวก็อุ่นมันจะแม่นต้น อู้นั่น
บ่เป็นหยัง
เกือบ เกือบนั่งเหยียบ อีกจุ่มหนึงครับ จุ่มก็ลงหน่อยๆเลยครับ เขียวครับ ชาเขียว เห็ดเผืองหวานครับไม่บ่มีหมู เผืองหวานครับ เผืองหวานเผืองข้าว ตุ่มนึงครับ เก็บมาอีกถุงใหญ่ก็เก่า ผึ่งหมกวาครับ เรียกว่าตองแต่ ดอกใหญ่เพิ่นครับ บานเพอเวอร์เลย
อืม
ออกในทางเลยครับ
นี่ล่ะ
ขาลายครับ
สิ่งที่เราตามหาพี่น้อง
ขาลายขาลาย
ขาลายจ้ะ
กำลังตุ่มงามๆเลย นี่เป็นเงาเลยครับอุ้ย
อืม
แกงแสบด้วยครับเห็ดชนิดนี้
แกงแซ่บแกงหวานเนาะ
ใส่นี่แห้งแตกแสบครับนี่
แม่น
ออกได้ทางยางเลยครับทางรถเลยแหละนี่ ตุ่มงามๆย้ำมาอีกหน่อยนึงครับ อุ้ยขาอ้วนขาใหญ่เด้อพี่น้องพี่ ดอกนี้แห้งแตกคัก ตุ่มใหญ่ขาขาอ้วนๆเลยครับ
สองจุ่ม อืม
ขาอีพออีแม่ขา
โอ้ยขาพี่น้อง
พึ่งขาลายขาอ้วนๆอวบๆครับ บานครับ บานกับขาใหญ่
อือ
อุ้ย
เบิ่งขาพี่น้อง
ผึ้งดำก็มาครับ
อืม ดำก็มาพี่น้อง
ดอกหนึ่งครับ
กำลังออกนะ
ขาไล่ครับ ดอกนี้บ่มีหมู ทางนี้สามครับ เก็บดอกนั้นแล้วเนี่ยมาทางผีเห็นสามดอก ดอกใหญ่เพิ่น
อือหือ ขาใหม่ อือ อือลุกมือบัด ได้อยู่พี่น้องแข็ง
ที่สามครับ มีสามลมดอกนึงครับ
เจ้าของป่า
ผึ่งหอมผึ่งเขาน้อยครับ อุ้ยดอกของพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลยครับ
ดอกบักใหญ่เลย อุ้ยขา อืม
สุดยอดเลยดอกบักใหญ่เลย
งาม
อุ้ยดอกนี้ก็ใหญ่คือกันครับ
อาดดอกนี้พี่น้อง
สองดอกพอแกงเลย
นัว อุ
อุ้ย้
ย เบิ่ง
ตัวนี้ยังแข็งงามอยู่เพราะทองคนดำ เห็ดรอบนี้สุดยอดเลยครับ
แม่นจ้ะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆ
อือ
ใหญ่ก็ <laughs> ใหญ่ก็เห็นแต่หัวปีเลยครับนี่
อือ
อุ้ยสุดยอดเบิ่งขนาดแวง
ยอด
ยังงามเลย ดอกบานครับ นี่จุ่มหน่อยสองจุ่ม จุ่มหนึ่งน้อยๆอยู่ข้างกันเลยแหละติดกันเลย
ใช่
เออติดมาน้ำขาแล้ว ทางทางหลังจะเหยียบเด้ทางหลังดอกตุ้มหนึ่ง ตุ้มนี่ตุ้มใหญ่เลยครับ ขาวล้วนเลยนี่
อืม ขาวตุปูเลยเนาะ
แข็งอยู่ครับหลังเพิ่นจิกด่างมีแต่ทองงามอยู่ครับ ดอกบานใหญ่เลยครับ
อืมดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ขาใหญ่เลย
นี่สองดอกหน่อยๆ
เอาเอาดอกจุ่มคนเด้อพี่น้อง
จุ่มหน่อยก่อน จุ่มขาวอ้วนเลยครับ
อืมขา
นี่สามห้องสาม
ไอ้คอยเห็นสองเอง
ปุ่นจุ่มอยู่ข้างซ้ายขวามือ
เห็นล่ะ
ตรงนี้ก็สาม
เห็นสองดอกเป็นสามดอกเลย
ขาใหญ่ดีครับ ขาอ้วงอ้วง มีสองครับ คู่แฝดคู่แฝด สาม ดอกที่สามบาน ทองงามอยู่ครับ อุ้ยผู้ใดมาเตะเห็ดข่อยล้ม สองจุ่มงามครับ ดอกนี้แดดส่องพี่น้อง เอาเอาเจ็ดหาสามสิบ
เอา
เก็บเลย
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
ขาเงาๆเลยครับครูนี่
ทั้งผีให้งาม
ทำดอกนี้กำลังบานงามๆเลยครับ หกตูม กำลังงาม
อืม
สาเขียวดอกบัวยางงามเลยครับ
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ๆสีสวยๆ
ดอกป้านเห็ดโพนโอ้ยพี่น้อง ขา ป้านเห็ดโพน
ขามแดงครับ
ขามแดงเนาะพี่น้อง
ขามแดงหรือว่าแดงขาม
ขามแดงขาโกน
ตุ่มน้อยเพิ่นครับ ผึ้งขามแดง ดอกนึงครับผึ้งขามแดง ขามแดงครับ กำลังตูม ก็เห็นดอกบานเพิ่นอยู่ครับ สรุปความมันของเฮามื้อนี้พี่น้อง ถือว่ามัน กระตาที่สองเกือบเต็มครับ งัดเห็ดปวกพร้อม เพิงขาไล่เป็นส่วนหลายครับเดี๋ยวเพิงขาไล่ ก็เพิง เพิงเขากำเนาะญาติหมู่หนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ที่แหลกเลยเข้าไป เพิงเขากำซุ่มนี่
แล้วก็พอเฮ็ดปวกหมู่หนึ่งเนาะว่าแต่หมู่สิใหญ่
แม่น นี่ก็ถือว่ามันอยู่ครับ ได้เหลือกระตากระตาที่สองเกือบเต็ม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พาพี่น้องมาทางไกลก็ถือว่ามันอยู่ครับ ตาที่สองเกือบเต็ม กลับบ้านกันแล้ว
กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะ มันสุดยอดอยู่คือกันเห็ดเผิง
เห็ดกระห้างอยู่ครับ
มันยังออกห่าง
ถือว่ายางยางอยู่เห็ดเขา
เห็ดเขาดง
เขาดงก็ได้บ่หลาย
กำลังพุ่นกำลังออกเลยคือ
พอตูมเพิ่นห่าง จักเพิ่นสิออกไม่จักเพิ่นสิไหว <laughs> ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ